สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ พบกับสูตรฮานอยคำนวณมือเช่นเดิมครับ กับอาจารย์ลีโอลิช ไล่ดีครับ KTV เก้าเก้าเก้า คลิปนี้จะเป็นเด่นบนครับ เมื่อวานนี้เราทำสูตรเด่นบนกับเด่นล่าง สองคลิปครับ เข้ามาทั้งสองสูตรเลย เดินดีมาก โดยเฉพาะเด่นบนครับ เริ่มติดดาวอีกแล้วครับ วันนี้จะเป็น สี่ ดาว มาดูกันครับว่าสูตร สี่ ดาวจะเป็นอย่างไร นะครับ เนื่องจากสูตรนี้เป็นสูตรเก่าเล่าใหม่ แต่จะเอาตัวเลขล่าสุดมาคำนวณ เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์ย้อนไปอาจารย์จะย้อนไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ เพราะสูตรนี้อยู่กับเรามา สี่ห้า วันแล้ว สามารถไปดูรายละเอียดการคำนวณช้าๆได้ครับในคลิปก่อนหน้า นะครับ ใช้สูตรเดียวกันนี่แหละครับ แต่ตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปตามผลการออกล่าสุด เมื่อวานได้ออก สองหนึ่งสามเก้าหนึ่ง เราคำนวณกันเท่าไหร่ครับ เราคำนวณกันเมื่อวานนี้ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ เด่นบนสูตร สิบสาม งวด สาม ดาวนะ เราคำนวณเราได้เลข สาม เลข หก เลข เก้า นะครับ จะสังเกตว่าเลข สาม ครับ เข้ามาในตำแหน่ง หน่วยบน ถูกต้องครับ เลข หก กับเลข เก้า เป็นตัวดับ หก กับ เก้า เป็นตัวดับ เลข สาม เข้ามาตำแหน่งหน่วยบนนะครับ มี เก้า เข้ามาล่างด้วย สวยงามครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็น สี่ ดาว สิบสี่ งวด สิบห้า สิงหาคม หกห้า สูตรใช้สูตรยังไงครับ หลัก สิบ บนบวกกัน สอง ครั้ง สอง ขีด แล้วไปบวก สาม บวก สาม บวก สาม คงที่นะครับ บวก สาม บวก สาม บวก สาม คงที่ แค่นี้ครับ สูตรง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อน เรามาลองดูกันเมื่อวานนี้เราคำนวณกันหลัก สิบ บนบวกกัน สอง ครั้ง ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก สาม คงที่ได้เลข สาม นะครับ เลข สาม ได้เลข สาม สาม ถัดไปอีก สาม ได้ หก หก ไปอีก สาม ได้ เก้า สาม หก เก้า ออก สอง หนึ่ง สาม สาม เข้าตำแหน่งหน่วยบน เรียบร้อยถูกต้องครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคำนวณแต่เราไปย้อนดูสถิตินิดนึงครับสำหรับท่านผู้มาใหม่ นะครับ แต่อาจารย์จะไปเร็วนะครับ ถ้าอยากช้าๆก็ดูคลิปก่อนหน้า นี่ครับ หลักสิบบนบวกกัน สอง ครั้งเริ่มต้น บวก สาม บวก สาม บวก สาม คงที่ครับนะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ บวก สาม เป็น สิบเจ็ด ได้เลข เจ็ด เจ็ด เดินหน้า สาม เป็น สิบ สิบ เราหลักหน่วยก็คือเลข ศูนย์ ศูนย์ บวก สาม ได้ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม ออก สาม เก้า ห้า สาม เข้าร้อยบน เจ็ด กับ ศูนย์ เป็นตัวดับ ต่อมา เก้า สอง สิบแปด ครับ บวก สาม เป็น ยี่สิบเอ็ด เอาเลข หนึ่ง หนึ่ง บวก สาม ได้ สี่ สี่ บวก สาม ได้ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ออก แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง เข้าตำแหน่งหน่วยบน สี่ กับ เจ็ด เป็นตัวดับ วันนี้ครับสองบวกสองเป็นสี่บวกสามคงที่เป็นเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นเลขสิบ สิบหลักหน่วยของสิบคือเลขศูนย์เอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม เจ็ดศูนย์สามบวกหนึ่ง แปดศูนย์ ศูนย์เข้าหน่วยบน นี่นะครับสูตรเหมือนกันครับหลักสิบบวกกันสองครั้งบวกสามบวกสามบวกสามคงที่ วันนี้คำนวณได้เก้าสองห้าออกหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเข้าหน่วยบนสองกับห้าเป็นตัวดับ งวดต่อมาครับ คำนวณได้ห้าแปดหนึ่งครับออกศูนย์แปดสองแปดครับ เข้าตำแหน่งสิบบนครับ ห้ากับหนึ่งเป็นตัวดับ ต่อมาครับคำนวณได้เก้าสองห้าออกเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเข้าร้อยบนสองกับห้าเป็นตัวดับ คำนวณได้สามศูนย์หกครับ ออกอะไรครับคำนวณได้เจ็ดศูนย์สามครับออกสามศูนย์หก ศูนย์กับสามเข้ามาทั้งตำแหน่งสิบและร้อยบนสวยงามครับเริ่มสิบสามสิงหาคมก็สวยแล้วครับ ต่อมาครับคำนวณได้สามหกเก้าเมื่อวานนี้ออกสองหนึ่งสาม สามเข้าหน่วยบน นี่แหละครับสูตรต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับวันนี้สิบห้าสิงหาคมเป็นสิบสี่งวดแล้ว หลักสิบบนนะครับเลขหนึ่งบวกกันสองครั้งได้เลขสอง เดินหน้าสามคงที่นะครับสองบวกสามได้ห้าครับ ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสาม สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งครับวันนี้นะครับ ห้าแปดหนึ่ง สิบห้าสิงหาคมเด่นบนเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูเด่นล่างอีกคลิปหนึ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ เข้ากลุ่มครับ ไลน์ ไอ ดี KTV เก้าเก้าเก้า นะครับสวัสดีครับ